เขียระหว่างยาจันตาปิ แม้ทรงขออยู่บ่อยๆ ปุณณภูนังบ่อยๆ อรพิตวา เขียระหว่างไม่ทรงได้แล้ว <coughs> ประธานประโยคลักษณะปัญจ ปัจจันเต ครั้นเมื่อประเทศนะบางเล่มก็แค่นี้ บางเล่มก็มีต่ออันเป็นที่สุดเฉพาะ อันตะแปลว่าที่สุด ปัญจะมาจากปฏิเฉพาะ อันเป็นที่สุดเฉพาะนะจะใส่หรือไม่ก็ได้แล้วแต่บางเล่ม ผุปิเตคืออิตะเป็นกรรมวาจกโยกตติยาโจเลหิ อันโจรทั้งหลายกับ ผุปิเตให้กำเริบแล้ว ไปหาตติยา ปิตลาผู้อันพระบิดา เปสิตาทรงส่งไปแล้ว อูปัสมันอสมนัตถายะเพื่อประโยชน์ อายะเพื่ออัฏฐประโยชน์ สมันตะแก่ความเข้าไปอุปะสงบวิเศษ <coughs> ปัจจันตัสสะแห่งประเทศ อันเป็นที่สุด เฉพาะ นั้น ปัจจันตังอาวูปะสเมนตวาเนเนยะนาเปนะปยะเหตุกตุวาจกที่เมนะครับ โยก ไม่ได้โยกครับ ปัญจันตังเดี๋ยวนี้เป็นเหตุนะ ครั้นทรงยังประเทศ ครั้นนี้คือพูดครั้งที่สองนี่มีคำว่าครั้นเข้ามาทรง ก็คือสัพพราชายังประเทศอันเป็นที่สุดเฉพาะ อูปะสเมนตวาให้เข้าไปสงบพิเศษแล้วอาคมังสุ เสด็จอาไปเป็นมาเสด็จมาแล้วสันติการสู่สำนักสปิตุของพระบิดาอัฏฐครั้งนั้นปิตาอันว่าพระบิดากิยา อาลิงคิตวาทรงสวมกอดแล้ว เนปุตตาซึ่งพระโอรสทั้งหลายเหล่านั้น จุมพิตวาทรงจุมพิตแล้วสีเสที่พระเศียรอาหารตัดแล้วว่า ตาตาแหน่พ่อทั้งหลายอาหังอันว่าเรา <coughs> ทำมิจักให้ วะลังซึ่งพรโวแก่เจ้าทั้งหลายอิติดังนี้เตปุตตาอันว่าพระโอรสทั้งหลายเหล่านั้น สัมปติชิตวาทรงรับเฉพาะรับพร้อมแล้วว่า สาธุอันว่าเทวะข้าแต่พระองค์สมมติเทพสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้กิยาระหว่างกัตวากระทำแล้วกรรมวลังซึ่งพรคหิกัง เป็นวิกติกตากรรมวิติกตาให้เป็นพร ครับ ปิตลาอันพระองค์ เมื่อกี้นี้ตรงคหิตกัง ให้เป็นพรอันพระองค์ทรงรับเอาแล้ว นี่เป็นคำเดียวกันนะครับ คหิตะนะ รับเอาแล้ว <coughs> แล้วก็มาปิตราผู้อันเป็นวิเศษณะ ปิตราผู้อัน ออกตติยาด้วย แล้วก็เป็นวิเศษณะด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นวิเศษณะในรูปของตติยานะครับ วิเศษณะในรูปของตติยา ปิตรา ผู้อันพระบิดา วุตเต กล่าวแล้วหรือตรัสแล้วว่านะฮะ เล็กในตาตาแน่พ่อทั้งหลาย ประทานตุมเหอันว่าเจ้าทั้งหลาย ลา <coughs> คันหาทะจงรับวรังซึ่งพรอิติดังนี้ ออกเลขนอก กติปาหัจจะเยนะ โดยอันล่วงไปแห่งวันเล็กน้อย ปุณะอีก หาเลขเข้า อาหังสุ กราบทูลแล้ว อิติว่า เทวะ ข้าแต่พระองค์ผู้สมฤทธิเทพ ประทาน อัตโถ อันว่าความต้องการ เกนจิวัตถุนิ อัญเยนะ เกนจิวัตถุนิ <coughs> วัตถุหิ ด้วยวัตถุอะไรอะไร เกนจิ อะไรอะไร อัญเยนะ อื่น นัตถิ ย่อมไม่มี อัมหากัง แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย หรือแก่ข้า อัมหากัง แก่เราทั้งหลายนั่นเอง ขึ้นประธานใหม่ มะยัง อันว่าข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ภาติกัง ยังพระพี่ชาย โภเชสสามะ จักให้เสวย ปัทยะ จำเดิม อิโตกาลโต แต่กาลนี้ ประทาน ตวัง อันว่าพระองค์ แต่ว่าท่านนั่นเอง เทหิ ขอจงพระราชทานนะ เป็นคำสั่ง วรัง ซึ่งพร หรือขอร้องนะครับ โน แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย แก่เราทั้งหลายนะครับ อิติ ดังนี้ ซึ่งพรนี้นะ เมื่อกี้ วรัง อิมังนะครับ ซึ่งพรนี้ ราชากับปิตา ก็คือบิดากับราชานี่เป็นคนเดียวกันนะครับ <coughs> ประทานราชาว่าพระราชาอาหะตรัสแล้วว่านะ เป็นคุมภาค พ่อเล็กนายตาตา แห่พ่อทั้งหลายเป็นอารัมภณประธาน อาหัง อันว่าเรา เทมิ ย่อมให้นะ เทมิ ย่อมไม่ให้ อิติ ดังนี้ ประธาน ปุตตา อันว่าบุตร หรืออันว่าพระโอรส เต ทั้งหลาย อาหังสุกราบทูลแล้วว่าเป็นอดีตนะครับ อิติว่าประทาน ตุมเหอันว่าพระองค์ทั้งหลาย อเทนตาเมื่ออันตะ อะไม่พระราชทานเทธาในความให้ นิจจกาลังตลอดกลางหนึ่งนิด เทถะขอจงพระราชทานะคำสั่งขอร้อง สังวัชรานิ สิ้นปีทั้งหลายสัตตะเจ็ดอิติดังนี้ขึ้นหมายประธานราชาว่าพระราชาอาหาตรัสแล้วว่าตาตาแหน่พ่อทั้งหลายอาหัง อันว่าเรานะเทมิย่อมไม่ให้อิติดังนี้ปุตตาอันว่าพระโอรสทั้งหลาย อาหังสุอดีตกราบทูลแล้วว่าเข้าเอกใน อิติว่าเตนหิถ้าอย่างนั้นนิบาตประทาน ตุมเพอันว่าข้าพระองค์ทั้งหลาย กิยาเทถะขอจงพระราชทาน ตัวแรกนะครับ ชะปัญจะ ชะปัญจะ สังวัชรานิ สิ้นปีทั้งหลายหก ปัญจะ สังวัชรานิ สิ้นปีทั้งหลายห้า จัตตาริ จัตตาริ สังวัชรานิ สิ้นปีทั้งหลาย สี่ ตีนิ สังวัชรานิ สิ้นปีทั้งหลายสาม ทเว สังวัชรานิ สิ้นปีทั้งหลายสอง มาเดือนแล้วนะครับ สัตตมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายเจ็ด ชะมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายหก ปัญจมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายห้า จัตตโลมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายสี่ ตโยมาเส สิ้นเดือนทั้งหลายสาม อิติดังนี้ สังเกตตัวต้นสัตตมาเสกับตโยมาเสต้นกับปลายจะเขียนตัวเต็ม เตนหิชะปัญจะ แต่ตัวบนเมื่อกี้นี้มันมีสังวัชรานิขึ้นมาก่อนหน้าประโยคนี้แล้วก็เลยไม่ใส่นะครับ แต่ไปใส่ประโยคสุดท้ายเอกังสังวัชรังนะครับ ราชาอันว่าพระราชาอาหัตตัดแล้วว่าตาตาแหน่พ่อทั้งหลายเป็นอารัปณะประทานอาหังอันว่าเรานะเทมิย่อมไม่ให้อิติดังนี้ประทานเต ปุตตาอันว่าพระโอรสทั้งหลายอาหังสุกราบทูลแล้วว่าเทวะนะอารัปณะนะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพประทานเอตังกรณังอันว่าเหตุนั่น โหตุจงยกไว้คือพักไว้ก่อนนะประทานตุมเหอันว่าข้าอันว่าพระองค์ทั้งหลาย เทถาขอจงพระราชทานตโยมาเสสิ้นเดือนทั้งหลายสาม ไงต่อ ไมหัง นะ ตัวนี้มีไมหังขึ้นก่อน แก่ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย กัตวากระทำ ตัวนี้เป็นวิเศษณะ เอเกกังมาสัง ให้เป็นเดือนเดือนหนึ่ง ให้เป็นเดือนเดือนหนึ่งหนึ่ง เอเกกัสสะ โน นะ แก่ข้าพระองค์คนหนึ่งหนึ่ง แห่งข้าพระองค์ทั้งหลายหนา อ๋อ ตัวนี้มันจะมีประโยคถอนด้วยนะครับ ประโยคตรงนี้ใหม่นะครับ Te puttā อันว่าพระโอรสทั้งหลาย Ahaṃsu กราบทูลแล้วว่า เลข อิติ ว่านะ เข้าเลขในนะครับ <laughs> เทวะนะ อารัปปนะ ข้าแต่พระองค์ผู้สมมติเทพประทาน Etaṃ karaṇaṃ อันว่าเหตุนั่น โหตุ จงยกไว้นะ คือพักไว้ก่อน ประทาน tumhe อันว่าข้าพระองค์ อันว่าพระองค์ทั้งหลาย Detha ขอจงพระราชทาน Tayo māse สิ้นเดือนทั้งหลายสาม แล้วมา katvā เลยกระทำนะ เป็นวิกติกตากระทำ Ekekaṃ māsaṃ ให้เป็นเดือนเดือนหนึ่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ถอนนะครับ แปลปกติก่อน Ekekassa mayhaṃ no นะ แห่งข้าพระองค์ทั้งหลายหนาแก่พระองค์คนหนึ่งหนึ่งดังนี้นะครับ แต่ถ้าถอนจะเป็นแก่ <coughs> นะครับ mayhaṃ ekassa no นะครับ แก่ขีด แห่งนะ mayhaṃ แห่งข้าพระองค์ทั้งหลายหนาขีด พระองค์คนหนึ่งหนึ่งนะครับ ตรงนี้คือถอน Rājā ว่าพระราชา อาหะ ตรัสแล้วว่า Tātā แด่พ่อทั้งหลาย สาธุ อันว่าดีละ Tenehi นะครับ ถ้าอย่างนั้นนะ ประทาน tumhe อันว่าท่านทั้งหลาย Nenaya นะ โภชนะโย ภาติกัง ยังพระเจ้าพี่นะ พี่ชายนะ Bhojetha จงให้เสวย Tayo māse สิ้นเดือนทั้งหลายสาม Iti ดังนี้ ขึ้นมานิบาตปนะก็ประทาน โกฏ ทาคาลิโก อันว่าบุคคลผู้รักษาซึ่งเรือนคลัง อันว่าบุคคล <coughs> ผู้รักษานะฮะ รัก รอเรือตัวนี้นะ ผู้รักษา คาคือหลังคา คือซึ่งเรือนนะฮะ โกฏฐา โกฏฐาก็คือคลัง ซึ่งเรือนคลัง Puttānaṃ นะ ลงท้ายด้วยอัง แห่ง อ๋อ แห่งพระโอรสทั้งหลายนะ นิฉัตถี แห่งพระโอรสทั้งหลาย ตินนัมปิแม้สาม เตสังเหล่านั้น เอโกวะคนเดียวกันเทียว ประธานอายุตตโกอันว่านายเสมียนเอโกวะคนเดียวกันเทียว ประธานตโยปุตตาเตเตตโยปุตตาอันว่าพระโอรสทั้งหลายสามเหล่านั้น ทวาทัสสะ นะหุตตะปริสะปริวาลา เป็นผู้มีบุรุษมีนหุตตะก็คือหมื่น นหุตตะ12ก็คือ120,000ว่า เป็นประมาณเติมเข้าไปนะครับปริวาลาเป็นบริวารอาเหสุงได้เป็นแล้วประธานเตปุตตาว่าพระโอรสทั้งหลาย ปุคลังทรงยาบุคคลนาเปนะครับปุคลังยาบุคคลปะโกสาเปตวาให้เรียกร้องให้ร้องเรียกแล้ว เตปุริสาซึ่งบุรุษทั้งหลายเหล่านั้น ขึ้นมา วทิงสู่ตัดแล้วว่าประธานไม่อย่างว่าเราทั้งหลายคเหตวารับแล้วศีลานิซึ่งศีลทัสสะ10นิวาเสตวานุ่งแล้วทเวกาสายานิซึ่งพระกาสายะทั้งหลายสอง วิสสามะจะอยู่ สหวาสัง อยู่กับ สัทธาราด้วยพระศาสดา อิมังเตมาสัง ตลอดประชุมแห่งเดือน สาม อิมังนี้ ขึ้นประธานใหม่นะครับตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายกิยาระหว่างเกตวาถือเอาแล้วหรือรับแล้วก็ได้ กรรมทานาวัตตังซึ่งวัตถุอันเป็นไปในทาน นามะเอตกัง เอตกังนามะชื่อมีประมาณเท่านี้ แล้วก็เหตุกตุวาจกนะครับ ขาทะนียังโภชนียังยังของบุคคลอันบุคคลพึงเคี้ยวและของอันบุคคลพึงบริโภคสัพพังทั้งปวง สังวัตเตยะเตยะเตยถะพึงให้เป็นไปพร้อม นวุติสหัสสานางภิกขุนางแก่ภิกษุทั้งหลาย สหัสสานี่คือพันนวุตะ นวุติก็คือ90ก็คือ 90,000 ลูกด้วยจะด้วย นะครับ โยธะสหัสสัสสะ โนจะแก่พันแห่ง นักรบ โนของเราทั้งหลายจะด้วย เทวสิกังทุกๆวันหิเพราะว่านะฮะออกทีหลังหิไม่อย่างอันว่าเราทั้งหลาย นะ วะขามะ จะไม่กล่าว กิญจิ วจนัง ซึ่งคำอะไรอะไร ปัฏฐายะ จำเดิม อิโต กาละโต แต่กาลนี้ อิติ ดังนี้ เต ตโยปิ ปุตตา อันว่าโอรสทั้งหลายแม้สามเหล่านั้น เขตวา ทรงพาเอาแล้ว ปริวารกะปุริสสหัสสัง ซึ่งพันแห่งบุรุษผู้เป็นบริวาร สมาทายะ ทรงสมาทานแล้ว สีลานิ ซึ่งศีลทั้งหลาย ทสะ 10 นิวาเสตวา ทรงนุ่งแล้ว กาสายะวัฏฐานิ ซึ่งผ้ากาสายะทั้งหลาย วสิงสุ ประทับอยู่แล้ว วิหาเร เอวะ ในวิหารนั้นเทียว